ยินดีต้อนรับเข้าสู่ identityV ซีซั่นที่ สามสิบหก นะครับ ในวันนี้ผมจะมาลง rank ต้นซีซั่นกันนะครับ ผมจะกด rank สิบ เกม แล้วจะมาดูกันว่าฮาราบาลูจะโดนแบนทั้งหมดกี่เกมนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูเกมแรกกันเลยฮะ มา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 ด่านใหญ่ด้วยฮะ ผมจะเล่นฮาราบาลู ฮาราบาลู ฮาราบา ลู ฮาราบาลูโดนแบนทุกคนมันโดนแบน เล่นตัวอะไรดีวะเนี่ย เล่นตัวนี้ก็ได้วะแม่งเอ้ยแบนแต่ฮาราบาลูมึงนี่ กดไฟวิวทำไม เยี่ยม เรียบร้อยช่วยไม่ได้น้องนี่แหละ ไปไหนไปไหน เอากดไฟวิวทำไมเอาโลกโลกโลกไอ้น้องโลก เรียบร้อย ไม่ต้องรอดไอ้หนูวิ่งเร็วจังเลยมึงอะ เรียบร้อยครับช่วยไม่ได้ เอฟ ซี ปริยายไป บอกเลยแบนตัวอื่นไม่ใช่ฮาราบาลู เกมแรกจบไปแล้วครับ ใส่หน้าทางอีกแล้ว ไอ้สิ่งที่มันแบนก็คือ ให้ลุ้นหน่อย ลุ้น เอ้ยมันไม่สวยดิ สวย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 แฟนภูโลหิตทุกคนเน่ได้เลยแล้ว ได้เลยแล้วไอ้น้องมา โอ้ยชี้คาวบอยเอามาแก้ทางอีก ได้เล่นฮาราบารูทั้งที เข้ามาในแมปแล้วครับกับชัยนะถาวฝั่งนู้นมีคนโกรธคนหนึ่งฮะ เกิดโกรธอะไร แล้วผมเจอคาวบอยไง เรียบร้อยครับโดน โอ้ย เดินอย่างนี้ก็โดนดิ เดินไม่ดูเท้าเลยตูนไป ไอ้น้อง อะไร มาทำไมเนี่ยโดนตีฟรีไปดิโอ้โหเครื่องโคตรไวไวเกิน เรียบร้อย ทนายจะมาช่วยเพื่อน เอาขอบคุณโอ้ขอบคุณขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะอุตุ ทำดีทำดี <laughs> นะอุตุเว้ยมาแล้วเว้ย กดไฟวิวหลบด้วย แต่เอ้ยทนาย ทำเครื่องโคตรไวเลย สวัสดีน้อง ขอบคุณ ขอบคุณมาก อ้าวกดผิดไอ้ไปกดตัว E เฉยจบแล้ว ไปกดตัว E เฉยเลย เอ้ย ไม่โดนด้วย เฮ้ยทนายทำเครื่องโคตรไวเลยทนายเอ้ยมีตัวปั่นแล้วเครื่องโคตรไวเลย โดยเฉพาะทนายเนี่ยเล่นกันอยู่ได้ เล่นกันอยู่ได้พวกเวน อย่าแบนฮาราบาลูพีสอย่าแบน อย่า อ้า God damn แบนฮาราบาลูอีกแล้วไอ้พวกแบน ไม่ต้องฮุกหยุดเลย เรียบร้อยไม่ต้องใช้ skill ก็แตกได้ โอเค โดน โดนเร่งเฟสไป ถอนเก้าอี้ยับเลยนะ แหมมดปวก เรียบร้อย เข้าใจไหมอย่าแบนฮาราบาลูฮะ เข้าใจไหมอย่าแบนฮาราบาลู เข้าใจบัวแบนจังเลยฮาราบาลูมันเก่งตรงไหนเนี่ย ไม่ต้องเปิดประตูวะเปิดทำไม ไม่ต้องไม่ต้องหยุดเลย ไม่ยอมให้เสกของง่ายๆหรอก โอ้ยมัน เอ้าเฮ้ยนานี่ เฮ้ยโดนโดนโลได้ไงอะ ได้ไง โดนโลได้ไงก่อนเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย ยังปั่นอยู่อีกเหรอฮัลโหล ฮะ ผมเห็นแล้ว มันมีเครื่องสั่นตรงนู้นครับ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์น้อง มดปลวกนายวิ่งมาแถวนี้นั่นไงเผยตำแหน่งให้เห็นเลยเหรอ โอเค คนนั้นลุกไปเองแล้วลุกไว้ด้วยนะเอาไฟวิวมานะคนนั้นอ่ะวิ่งฉีกไปไหนละจ้าแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย <laughs> เมื่อกี้ มาซับ เอ้ย โอเคเปิดเผยตำแหน่งตัวเองเลย โอ้โหพวกมึงนี่ป่วนป่วนนี่ชิบหายน่ารำคาญว่ะ กูจะปล่อยมึงแห้งตายจำคำกูไว้ รออยู่เงี้ยแหละ ไม่ ห้ามหมุนแม้แต่มิลลิเมตรเดียว มึงทำไม้ฟาดหน้ากูสองรอบถอนเก้าอี้ก็เก่ง มึงนี่นะ พวกมึงสองตัวตัวปัญหาตัวปัญหา ตัวปัญหากันดีนักใช่ไหมเฮ้อ คนหนึ่งเอาไม้ฟาดหน้ากูอีกคนก็เป็นปวกถอนอยู่ได้ไอ้พวกเวร ไม่ปล่อยแห้งเลยไปละไปแล้วปล่อยแห้งเลย ไม่กลัวยอมแพ้เรื่องมึงกูว่างทั้งวันตอนเนี้ย ปล่อยแห้งเลย ไม่ต้องมาหมุนเลย พวกมึงสองตัวไม่ต้องหมุน คนหนึ่งก็เป็นปวกแทะเก้าอี้ อีกคนก็เป็นแมลงสาบมุดอยู่ได้ ไม่ต้องมาหมุน ปล่อยแห้งตายครับ ผมแข็งใจ แข็งใจ ปล่อยแห้งตายเลย ความหมั่นไส้ล้วนๆคิดว่ากูจะปล่อยพวกมึงเหรอ ฮะ กับสิ่งที่พวกมึงทำไว้เนี่ย คิดว่ากูจะปล่อยเหรอ ผมจะยืนดูอยู่ตรงเนี้ย ปล่อยมันแห้งตาย ทำไมต้องเกิดเป็นคนใจอ่อนด้วยวะ ไปไปหาหลุมกับกูมา อ่าหลุมไหนเห็นป่ะข้างหน้าป่ะเนี่ย อยากลงเปล่า ฮะ อยากลงใช่ไหม เออ รีบๆลงไป ไอ้เอ้ยทำใจอ่อนอีกแล้ว โอ้ ทำไมวะ